อุ้ย บ่าวเคน อยู่ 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 บ่าวเคน น้ำกระจายเลย แกงเห็ดจ้า สาวติ๊กแกงเป็นดอกๆเลยพุ้นน่ะ ตาแซ่บบ่
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า เช้าวันจันทร์มื้อนี้
ฝนใส่แต่เช้าเลย แต่ตี 3 โห
ยังบ่หยุดอยู่นี่
หยุดอยู่
สิ 7 โมงเลย
ไปขึ้นมะค่อก็บ่ได้ ฝน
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 ผู้ใดที่ตำมาก็ใจเย็นเด้อ
แม่น
ถ้าฝนติดกันแบบนี้คู่มื้อคู่มื้อกะ
<laughs>
อวสานคือกันเด้อจ้ะ
อวสานคือกันแหละ
เออ อวสานคือกันแหละ
น้ำยากเนาะ มันสูง
แม่น
มันเริ่มสูงแล้ว
ไอ้ที่กิ่งต่ำๆ เฮาก็เอาเบิดเลยเนาะเหลือแต่ขึ้นสูงๆ
แม่น
บัดนี้ฝนมันมาตกใส่ ก็บ่กล้าไปขึ้น ย้านคือกันจ้ะ
นี่ฝนลงรินแต่เช้าอยู่นี่
แม่นบ่าวเคนมาหยังมื้อนี้
มาเบิ่งปลาเบิ่งน้ำ เผื่อน้ำแดงน้ำขุ่นน้ำหลาย ก็เลยมาเบิ่ง จักสิมีบ่มี ต้องลงไปลุ้นกัน
ไปลุ้นกันเนาะ ฝนตกมีน้ำ ปกติเฮาสิมาทอดแหหาปลา
ใช่ ช่วงนี้
มันสิได้ปลาจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้คือกัน ต้องไปลุ้นกัน
ไป
แต่ฝนให้ยังเยาะๆแยะๆอยู่นี่ นี่ มึงดูนี่
นานเลยแต่เช้าเลย บ่หยุดจักเทื่อ
ก็ส่ำนี่ค่ะ แต่ว่าหากให้แฮงก็บ่แฮง ส่ำนี่ แต่ว่ามันหลายชั่วโมงเลย
แม่น
นั่นดิ ตกแฮงๆเถอะ เอาแบบ
เทื่อเดียวแล้วเซาโลด
แม่น
บ่ ยังมีหลายมื้อเพิ่นว่าแบบนี้ฮะ
บรรยากาศเป็นตานอนเว็นเนาะ
<laughs>
เมื่อวานนี่ 10 โมงกว่า บอก 10 โมง 11 โมงมันหยุด
เผลอหยุด
แต่ถามว่า 10 โมง 11 โมงไปขึ้นบักค่อได้บ่ เจ้าของเพิ่นไปทำงานแล้วเพิ่นบ่อยู่เลย
แม่น
บ่าวเคนสาวติ๊กก็บ่ไปจ้ะ ไปได้แต่ช่วงเช้า ถ้าฝนตกแบบนี้ก็คือ
บ่ได้
บ่ได้แหละ ถ้าติดต่อกันแบบนี้อยู่หลายมื้อก็คืออวสานเด้อจ้ะ
<laughs>
จบแล้ว มะค่อบ่ต้องตำมาแล้ว ไป บ่าวเคนไปลุ้นปลาเฮาบัดนี้ มีปลามาเล่นน้ำไหมเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ค่อยๆ บ่าวเคน ค่อยๆ ค่อยๆ มันเข้าเป้าก่อน บอกปานเพิ่นหว่านเป็นเนาะพี่น้อง อยากบอกหั้นนะ เฮ็ดบ่เป็นกะอย่า บ่ได้เฮ็ดเองกะอย่า ขอแต่ว่าได้บอก
ยังอยู่บ่ล่ะ
นั่นแหละ
มีกิ่งไม้ด้วย
โอ้ย มีกิ่งไม้ก็เรียบร้อยแล้ว มันก็บ่อยู่แหละ อุ้ย บ่าวเคน อยู่ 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 บ่าวเคน น้ำกระจายเลย ค่อยๆเด้อ มันสิมักหลุดตอนจังหวะเอาขึ้นนี่แหละ บ่หลุด บ่หลุด ดี
ปลาขาวอีไทย
มีแต่ปลาขาวอีไทย
อ้วน
ขาวอีไทยก็เอา จักโต จักโต
นี่ดิ
โอ้ย เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แฮงขึ้น แฮงขึ้นได้ล่ะ นี่ดิ สามสี่โต
มันมาเล่นน้ำไหมนี่
เนาะ
มา
เดี๋ยว อ้วนอีหลี
ขาวไทย
เอาไปเบิ่งอีกท่อนึงเนาะ บัดนี้เนาะ ปลดปลาก่อน อุ้ย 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 อ้วนเนาะ บ่าวเคนเนาะ
อ้วน
อุ้ยเลย อุ้ยเลยเยอะ มาแล้วจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อที่เข้ามาอวยพรบ่าวเคนสาวติ๊ก หาอยู่หากินก็ให้มันๆ ไปทางใดก็ให้มันๆ ขอบคุณหลายๆจ้า ถ้าจะให้ดีก็ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า ช่วงนี้บ่บ้านไหนเฮาอยากถืกปิดกั้นนิดนึง แต่ถ้าพี่น้องช่วยได้ก็คือ ขอคนละหนึ่งไลค์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อบ่อยากบ่โดนปิดกั้นนำจ้ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า เป็นแนวใดแน่ท่านี่ เมื่อวานนี้ได้ตัวนึง
น้ำเริ่มขุ่น
น้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสองสีเนาะ อันนี้ใส อันนั้นขุ่น บ่ลงเลยติ ลากนี่ขึ้นเลยติ
เป็นมีปลาดิ้นนะ ไม่มีปลาดิ้นเลย
ก็บ่แน่เลยนะ มันอาจจะนิ่งๆ
นี่แหละครับ ปลาใบไม้หรือปลา
ปกติว่าปลา ปลาขาวนะ เด็กปลาอีหลีนะ สองตัว
สองตัว
ตัวก็เอา <coughs> เติมกัน พอได้ปิ้งเลยได้นี่ เอ๊ะ สองหรือสาม สามปลาก่าด้วย เห็นบ่ เออ ที่เหลือก็ใบตอง ต้นอันนี้แหละ ต้นประดู่ที่หนอนกินนี่แหละ มันหล่นลง กลางร่มซ้อย แต่ตอนนี้มันแตกใบใหม่แล้วพุ งามๆ กำลังพะเนาะพะแนะขึ้น อ่ะ ปลดปลาก่อน ไปเปลี่ยนผ้าใหม่เนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ ฝนยังบ่หยุดตกอยู่ แมะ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 อยู่เลย บ่าวเคนจะดังไฟก่อไฟ สาวติ๊กสิปิ้งปลาที่ได้มาค่ะ แต่ก็อีกหนึ่งเมนูเช้านี้ สาวติ๊กสิแกงเห็ดระโงก คั้นน้ำใบยะนางเรียบร้อย ข้าวเบือยังบ่ตำ พริก ลูกโดด นี่เห็ดระโงกที่เฮาหาแล้วจ้ะ ฟิตไว้นี่เด้ เอามาแกงแบบนี้ มันแข็งโป๊กอยู่เลย เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาลงกับน้ำใบยะนางก่อน เห็ดมันเริ่มละลาย ค่อยใส่ข้าวเบือกับพริกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันคนยาก เดี๋ยวข้าวเบือติดหม้อ โอ้ย แกงซดน้ำฮ้อนๆ กับบรรยากาศฝนรินๆ เข้ากันอีกแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บๆ อีกแล้วจ้ะ ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ บรรยากาศแบบนี้ ได้แต่ไปหาปลาก็มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่เฮือนนี่แหละ อ่ะ สาวติ๊กขอตัวแกงเห็ดระโงกก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพาลงไปปิ้งปลา แฮงขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ยังอ่อยๆ รินๆ แฮงๆ เลย เดี๋ยวไปหว่านแหอีกช่วงเที่ยงๆ ตอนนี้ 7 โมงกว่า 7 โมงครึ่ง น้องอันดาเพิ่งขึ้นรถรับส่งเมื่อกี้นี่ แฮงอยู่นะ เห็ดระโงกสาวติ๊กยังบ่ละลายอยู่ จักไข่จักดอกตุ้มๆ ยามบ่มี ยามมันบ่ออก เฮาก็เอามากินแบบนี้แหละจ้ะ เฮาหามาได้ เฮาก็ฟิตไว้ ยังแข็งอยู่เลย บ่าวเคนก็ทำการย่างเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ทาเกลือพุ ย่างทั้งตัวเลยเด้อจ้ะ แบบนี้ปลาสดๆ หวานมาก
รอกันเต็มเลย
รอกินแล้วสิท่า
รอกันเต็มเลย
ตาแป๊วเลย
รอกันเต็ม
รอกินปลาฮับ ฮับ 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 ดูดิ แต่ละตัวนี่ถ่ายกินปลาดิ
ยังไม่สุกเลย
บ่สุกก็กิน แม่บอก รอแป๊บ รอแป๊บ เอ้ เดี๋ยวสุก เดี๋ยวค่อยกินเด้อ กินข้าวไปรอบนึงเลยจ้ะ แต่เช้าพุ เดี๋ยวปลาสุก เดี๋ยวกินใหม่อีกรอบ คลุกข้าวให้ 2 4 5 6 7ทั้งหมดเราได้เต็มเล็กปิ้งพอดี เล็กปิ้งเล็กย่างพอดีเฮ้ย
มีปลาสดๆ
แล้วแซ่บเนาะ ท่ามกลางฝนตกลินลิน
บาดค่อยปลาแห้งอยู่นี่แหละ
บาดค่อยบาดแห้ง ค่อยแหน่แห้งแหน่ น้ำก็เริ่มมาละ
น้ำเต็ม
เด็ก
น้ำเต็มทุ่งอีกแล้ว
น้ำเต็มทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอีกแล้ว บักหุ่งเฮากระดกดกพี่น้อง ดกจนแน่นจากหน่วยยาวๆกลายเป็นหน่วยสั้นๆแบบนี้ เก็บตำเรื่อยอยู่จ้ะมันดกโพด จนแน่นไม่ได้เอาออกนะคะน้องบอกกินเนาะ ทุกกอเลยจ้ะตอนนี้ค่ะเป็นแบบนี้เลย ชุดใหม่หน่วยมันยังน้อยนำเลยบวกก็มันดกนำมันอาจหน่วยบ่ใหญ่คือแต่ก่อนกูนะ น้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ว่าต้องไปกินบนบ้านเอ็ดกินแล้วค่ะเพราะว่าแมวกวนข้างล่างเนี่ยค่ะ ถ้าเราสินั่งกินตรงนี้ค่ะเพื่อถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาต้องขังแมวซะก่อนโอ้บ่ซั่นละวน มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ว่าบ่รู้เรื่องสำนี้ค่ะ แกงเห็ดจ้าสติ๊กแกงเป็นดอกๆเลยพุ่นนะ แต่แซ่บบ่แกงใส่บวบเก็บบวบลงมา ไปเก็บบวบมาเมื่อกี้นี่ นี่เห็ดละโงกเป็นดอกๆเฮ้ยสดน้ำใบยะนางข้นๆนะ มามาพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้ามาแซ่บนำกันเด้อ
เรียบร้อยแล้วเมนูของเรานี่ ปิ้งปลาสดๆที่หามา ตำแตงแกงเห็ด ลาบหมู
อันนี้เมนูน้องอันดาก่อนไปโรงเรียน
<laughs>
มื้อนี้กินข้าวเหนียวเด้อจ้า
ข้าวเหนียว
ไม่ได้กินนานเลยจะมากินแต่ข้าวจ้าโอ้ยขอแชมเปิลปิ้งปลาก่อน
ติ๊กแซ่บกันเลยเด้อบอกเคียนจักหน่อยก่อน
อีตัวเลอเวลา
ตัวใหญ่ ติ๊กเซเว่น
หากก็ 8:30ตอนนี้บอกเคนเพิ่นยังบ่หิวข้าวเพิ่นสิกินประมาณสัก9:00ขึ้น
นี่ มื้อนี้ตื่นสวยนำฝนตกลัดแจ้งตื่น6 โมงแต่ก็ตื่นตี 5
สติกระบอกปุ๊บมือนี่ให้บอกเคนนอนพักผ่อนไปเลยเพราะว่ามันไปใส่บ่ได้เนาะ
6โมง
ไปตื่นมาโอ้ยสวนกันน้ำคือสิหลายไปเบิ่งปลาได้มาปิ้งอี
ตื่น6 โมง ถ้าฝนยังแบบนี้ฮะ
ตำแตงตำแตง
ตอนเย็นพุ่นละ น้ำมาอีก เมนูเต็มโต๊ะ
ดินบนมือแบบนี้เลย
เมนูเต็มโต๊ะเลย
มีหมูนี่แหละที่ซื้อที่เหลือหาเองเบิดเอากับแตงกับแตง
แตง
อยากตำแตงไม่มีมังหุงแต่อยากตำแตง
กิน
หวานอีหลีเด้
โอ้ มันสดเนาะ
สดเห็ดระโงกกว่านี้
มันยังมาเล่นบ่หลายปานใด น้ำบ่ขุ่น
ดอกเมื่อกี้นี่แหละมันแห้งคัก
ใช่
ไข่เห็ดระโงก กินผู้เดียวเด้อ ขออนุญาตตรงเลย เพิ่งตักออกใหม่ๆ มันสิฮ้อน
มันฮ้อนเด้
หอมแซ่บคือเก่า มันเพิ่งเก็บล่าสุดเนี่ย ฟิตไว้ เห็ดเต็มตู้ เห็ดเผาะว่ะ เต็มตู้
เอาไปกินยามเพิ่นบ่มีแบบนี้แหละ แม่น แซ่บ เนี่ยฝนแบบนี้มันบ่ตกมาหลายวัน แล้วฝนตกแบบนี้อาจจะมีเห็ดออกอีกจักหน่อยได้นี่ อีกชุดหนึ่งแหละนี่ฮะ
มันเห็ดปวก
จะเป็นเห็ดปวกเนาะ ยังมั้ง เดี๋ยวจักหน่อยต้องรอลุ้นมันสิเป็นเห็ดอะไรต่อ แต่ละปีเขาก็กะยาก
แม่นจ้ะ
อากาศ
แซ่บแซ่บ ก็คือกินอันไหนใส่อันอยาก มาเด้อพี่น้องจ๋า
กินหลาย
แต่บ่มีไข่แล้วเนาะ ยามนี้เนาะ
หมดแล้ว
เป็นไข่ออกไปแล้ว
โอเค แซ่บ จะลงไปเลาะเบิ่งคันไฮ่คันนา อันใดขาด อันใดน้ำเป็นอะไร ฝนแบบนี้เราต้องเตรียมไว้
เตรียมรองรับน้ำที่กำลังจะมา
ใช่
ย่านคันนาขาด คือปีที่แล้วค่ะ โอ้ย ขาดละนาวเลย
ถ้ามันขาดแล้วมันสิเหนื่อยกว่าเดิม อันนี้เราเตรียมไว้ก่อนที่มันจะขาดนะ มันจะบ่เหนื่อยแฮงปานใด
เอาผ้าใบไปคลุมเนาะ
ใช่ ผ้าใบไปคลุม
รับแรงกระแทกของน้ำ
ทำน้ำล้นไว้ มีนาก็ได้เฮ็ดนาแบบนี้แหละพี่น้อง ให้มาอีกแล้ว ได้ฝน เสียงฝนมาอีกแล้ว
ด้วยพี่น้อง ส่ำนี้เราบ่าวเคนลาพี่น้องละจ้า
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า